สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้อาจารย์ดูแบบไทยค่ะ ใต้คลิปนี้ให้เช็คในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเองสำหรับการดูดวงส่วนตัวช่วงนี้ยังงดรับชั่วคราวอยู่นะคะ เปิดรับเมื่อไรจะแจ้งให้ทราบในคลิปถัดไป เรามาดูคำทำนายกันดีกว่า คนโสดเดือนสิงหานะคะ ชาวธาตุดิน อาจารย์ขอดูคุณหน่อยนะ จิตใจความเป็นไปของคุณในเดือนนี้ เดือนนี้คุณมีความไม่สบายใจบางอย่าง อาจจะไปรู้ความจริงอะไรมาหรือเปล่านะคะ ความจริงบางอย่างมันทำให้คุณมันมีผลกับการตัดสินใจของคุณ อาจจะไปรู้เรื่องราวของใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ถามว่าทำอะไรได้ไหม มันทำอะไรไม่ได้หรอก ต้องปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไป ให้เวลาเป็นตัวกำหนดขับเคลื่อน หรือโชคชะตาเป็นตัวขับเคลื่อน มันเป็นไปได้ว่าอาจจะไปรู้เรื่องราวของคนคนหนึ่งที่คุณกำลังเริ่มรู้สึกสนใจ เริ่มมีใจ หรือเริ่มกำลังจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ไปรู้ความจริงบางอย่างนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แล้วใครกันใช่คนคนนี้ไหมที่มีผลกับจิตใจคุณในเรื่องของความรักนะคะ คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนได้นะคะ เป็นรักต่างวัย มีความแตกต่างกัน เป็นคนที่เกิดวันพฤหัสได้เป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนเด่นที่มีน หรือเกิดปีจอก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ย คุณคนนี้เนี่ย <coughs> ก็น่าจะเป็นคนที่คุณรู้สึกสงสัยและไปใคร่รู้บางอย่างมานะคะ อาจจะไปรู้มาว่า เอ๊ะ เขามีใครคบอยู่หรือเปล่า หรือเขากำลังดูใจกับใคร ซึ่งมันทำให้คุณเนี่ยมีความไม่สบายใจพอสมควร แต่ถ้าถามว่าคนคนนี้เขาอยู่ในภาวะไหน ภาวะคือแฟนเก่า คนเก่าเขาของเขากลับมาค่ะ มันเลยทำให้คนคนนี้มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองต้องการ move on เริ่มต้น อาจจะอยากเริ่มต้นกับคุณ หรือเพิ่งคุย หรือเพิ่งแสดงความสนใจคุณก็ได้ ทีเนี้ยคนเก่าเขากลับมา พอกลับมาปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็เลยเป็นความหน่วงหน่วงบางอย่างในความสัมพันธ์ มันทำให้เขาไม่สบายใจ ซึ่งเขาอาจจะมาเล่าให้คุณฟัง หรือคุณอาจจะไปเห็นในสื่อโซเชียล หรือไปรู้มา มันก็เลยทำให้คุณมีความกังวล ส่วนตัวเขาเองก็ไม่สบายใจ แต่เขาอะชัดเจนแล้วนะ ว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่ แล้วไม่กลับไปคืนดีกับคนเก่า ต่อให้คนเก่ากลับมา หรือจะน่าสงสาร หรือจะเคยรู้สึกดีต่อกันแค่ไหนก็ตามนะคะ คุณคนนี้จะเดินหน้า move on ไม่คืนดี เริ่มต้นกับคุณ อาชีพนะคะของคุณคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม Food and Beverage ต่างๆ การต่างประเทศสายอินเตอร์ การศึกษา การนำเข้าส่งออก การเดินทาง การอยู่ต่างถิ่นแดนไกล หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของเหลวน้ำ หรือของสวยของงาม ของที่มีความสุขทั้งรับประทาน ทั้งใช้นะคะ อะไรก็ว่ากันไป หรือเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าน้องหมา น้องแมว คาเฟ่ต่างๆได้ ทีนี้อาจารย์ขอดูโรงแรม การท่องเที่ยวด้วย ทีนี้เราอาจารย์ขอดูหน่อยเขาจะ take action ยังไง เขาก็จะทำในสิ่งที่ตั้งใจค่ะ ก็คือจะมาเริ่มต้นกับคุณ เพราะเขาคิดไว้แล้วว่าเขาจะเป็นครอบครัว เขาจะเติมเต็ม เขาจะเต็มที่กับคุณ หรือเขาต้องการมารู้จักคุณ หรือพาคุณไปเจอครอบครัวหรือความเป็นไปของเขา ยังไงเขาก็ไม่คืนดี เพราะเขามีความรู้สึกว่าความรักที่ใช่แล้วเติมเต็มแล้วมันมีความสุขคือคุณ เพราะคุณเป็นคนเรียบง่ายค่ะ เขารู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับคุณนะคะ แล้วรู้สึกถึงการอยากมีครอบครัว การมีชีวิตที่ดีขึ้น โอเค คนนี้อาจจะเคย เป็น single mom single dad ก็ได้ หรือถ้าไม่เป็นก็อาจจะทำงานหรือเกี่ยวข้องกับครอบครัวของเขา ธุรกิจกงสีครอบครัว หรือมีกิจการของครอบครัว แต่เขาก็มองว่าไม่ใช่ปัญหา เพราะตระกูลนี้ดีอยู่อย่างตรงที่ว่า ลูกรักใคร หลานรักใคร รักด้วย แต่ทีเนี้ยไอ้ความยุ่งยากอาจจะเกิดจากเรื่องของคนเก่าๆจะกลับเข้ามา แต่เขาไม่เอา เขาจะเริ่มต้นกับคุณ ตัวเขาเองมีความไม่สบายใจ กลัวคุณเข้าใจผิด กลัวคุณถอดใจ กลัวคุณเดินหนี กลัวคุณไม่เข้าใจ เพราะช่วงนี้คุณเงียบหรือเปล่า พอคุณไม่สบายใจคุณจะเงียบ แล้วก็ปลีกตัวไปอยู่คนเดียว คิดอะไรเงียบๆคนเดียว ตัวคุณเองน่ะนะคะ ไม่ได้ต้องการความยุ่งยาก ไม่ต้องการแข่งแย่งทะเลาะกับใครทั้งสิ้น คุณต้องการความเรียบง่าย ความถูกต้อง ความสบายใจ ซึ่งคนคนนี้รู้ดี และเขาก็กลัวตรงนี้มาก เมื่อไหร่ที่คุณเงียบเนี่ย เขากลัวสูญเสียคุณมากนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่า เขาเกื้อกูลคุณยังไงนะคะ จริงๆคนคนนี้มีคนเข้าหาเยอะ เยอะหลายคนนะคะ แต่เขาเองกลับมีความรู้สึกว่าไม่มีใครจริงใจกับเขาเท่ากับคุณ คุณเป็นคนจริงใจค่ะ และเขาก็รู้สึกถึงคำว่าการเป็นคนรัก หรือการอยากมีรัก หรืออยากมีครอบครัวเนี่ย คือคุณนะคะ เกื้อกูลไหมอาจารย์ว่าเกื้อกูลในทุกๆเรื่อง คนคนนี้มีความพร้อม ในทุกๆอย่าง อาจจะอยู่ในสังคม ครอบครัวหรือโตมาจากที่ที่ เลี้ยงดูมาอย่างดี แล้วก็มีความรักความเมตตา เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะเขาฐานะดี โปรไฟล์ดี ชาติตระกูลดี หน้าตาดี การศึกษาการงานดีหรือเปล่า เลยมีแต่คนหมายปอง แต่ถามว่าหมายปองด้วยใจจริงอะไม่ทั้งหมด คนที่รักแล้วจริงใจ แล้วเรียบง่ายกับเขาแล้วเคมีเข้ากันแล้วเขาสบายใจแล้วรับรู้ถึงความจริงใจคือคุณคนเดียว ส่วนคนอื่นมาเพราะหวัง ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เกื้อหนุนคุณได้ทุกเรื่องเป็นคนรักที่ดี หรือมีสิ่งที่ดีๆให้กับคุณในทุกๆด้านนะคะพร้อมจะสนับสนุนช่วยเหลือ support คุณได้อยู่ที่ว่าคุณจะรับหรือเปล่า แต่ที่แน่นอนล่ะ เขารักและเห็นคุณค่าในตัวคุณคุณคนนี้อาจจะเกิดวันอาทิตย์ได้หรือเป็นชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนได้ทีนี้อาจารย์ขอดูข้อพึงระวัง ในเดือนนี้หน่อยระหว่างคุณกับเขามันจะมีอะไรที่มันต้องระมัดระวังไหม การพูดคุยพูดคุยกันอย่างชัดเจนตรงไปตรงมา รู้สึกยังไงสงสัยอะไร ถามอย่างเหมาะสมพูดคุยอย่างเหมาะสมอย่าเก็บอมพนำไว้อย่าคิดเอาเองแล้วตัดสินใจหรือเงียบหายไปนะคะ อย่าแอบส่องแล้วก็ไม่พอใจเข้าใจผิดคิดไปเอง นะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจโดยพลการ นะคะ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์หรือในความรู้สึกดีที่มีต่อกันคุณทั้งคู่เป็นคนที่เห็นคุณค่าในกันและกัน เป็นคนที่มั่นคงระวังเรื่องของการส่องอย่างเดียวคิดแทนแต่ไม่พูด คิดแทนไปว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไม่พูดไม่ถามควรจะหันหน้าคุยกันตามความเหมาะสมนะคะ ชอบหรือไม่ชอบอะไรไม่สบายใจหรือต้องการแบบไหนให้หันหน้าคุยกัน อาจารย์ว่านะคะถ้าที่ผ่านมาไม่ค่อยได้คุยกันนะคะคนโสดแต่คนนี้เขาอยากจะคุยกับคุณเขาอยากมีคุณในชีวิตเขาอยากเป็นครอบครัวหรือพาไปเจอครอบครัวเขาอะ อาจจะสลับกันก็ได้แต่อาจารย์อ่านในลักษณะนี้นะคะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ ได้ด้วยนะคะ อาจารย์พึงระวังเนี่ยในเรื่องของคิดแทนกัน ไม่พูดส่องอย่างเดียว คำพูดหรือความอะไรก็ตามที่มันเป็นรู้สึกดีถ้ามีโอกาสพูดก็พูดในเวลาอันควรนะคะ การพูดเนี่ย พูดตอนที่เขายังอยู่ ที่จะฟังพูดตอนยังมีคนฟังนะคะ อย่าพูดอยู่คนเดียวนะคะอย่าคิดเองอยู่คนเดียวนะคะอย่าปล่อยให้อะไรมันเลยเถิดเพราะอาจารย์ดูแล้ว บางอย่างมันไม่ได้แย่อย่างที่เราสงสัย บางอย่างมันเป็นเพียงความพยายามของบุคคลที่3ที่จะแทรกแซงแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จเพราะคนกลางหรือคุณคนนี้เขาเลือกคุณ อาจารย์ขอดูซิว่าคนคนนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในเดือนนี้อย่างไร เขาจะพยายามเข้าหาคุณแสดงถึงความรักความชอบที่มีต่อคุณ อาจจะไม่ได้โจ่งแจ้งรุนแรงแต่ค่อยเป็นค่อยไป เขาเป็นคนใจดีค่ะคนนี้แต่เขาจะพยายามพัฒนาให้ได้ พยายามที่จะเป็นคนสำคัญของกันและกันในเดือนนี้ให้ได้ถ้าดีลงานกันก็จะเอางานเข้าหาหรือถ้าเป็นต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลนะคะเขาก็จะพยายามแชทมาทักมา ให้ความสนใจกระตือรือร้นสนใจคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนเกิดปีฉลูได้เป็นวันอาทิตย์ได้เป็นปีมะเมียได้นะคะ อาจารย์พูดเลยคนคนนี้จะพยายามชัดเจนกับคุณให้ถึงที่สุด ชัดเจนเปิดเผยไม่มีอะไรปิดบัง หรือถ้ามีอะไรเขาจะคุยให้คุณฟังหรือเล่าความจริงบางทีความจริงอาจจะทำให้คุณจินตนาการหรือสงสัยบวกกับคุณอาจจะไม่ได้อยากถามทั้งหมดคุณอาจจะปล่อยให้โชคชะตาพิสูจน์หรือเป็นไปแต่คนคนนี้เขาจะไม่ปล่อยตามโชคชะตา เขาจะกำหนดชะตาชีวิตความรักของเขากับคุณด้วยความชัดเจน ให้เกิดความสำเร็จเพื่อให้คุณเห็นเป็นรูปธรรมว่าเขาจริงจังอยากเป็นครอบครัวจริงๆนะคะ ทีนี้อาจารย์ขอดูในฝั่งของคุณหน่อยนะคุณจะต้องทำอย่างไรดี ในเดือนนี้นะคะจะต้องทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้นะคะ ตัวคุณเองมีความรู้สึกถอดใจอะ ไม่อยากจะอยู่ในวงจรของการแข่งแย่งแข่งขันหรืออะไรที่มัน มีความกังวลว่ามันจะผิดศีลธรรม แต่ไพ่บอกว่าจริงๆอะถ้าหากว่าคุณมีใจคุณรู้สึกดีคุณรักแล้วคุณสามารถคุยกันอย่างเข้าใจมันก็เริ่มต้นได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นในเรื่องของความกังวลความสงสัย นะคะหรือการสร้างสถานการณ์ของบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซงก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณน่ะควรจะหนักแน่น โอเคล่ะคุณระมัดระวังศีลความดีของคุณให้มันไม่ด่างพร้อยแต่ท้ายที่สุดค่ะความรักก็คือความรักยังไงก็ได้เริ่มต้น เพราะนี่คือคู่กัน แต่คู่นี้มีบททดสอบแต่อาจารย์ว่าบททดสอบไม่ได้ร้ายแรงเพราะเขาหรือเธอคนนี้ไม่ได้สนใจคนเก่า คนเก่ามาตามวาระ มาเพราะเสียดายมาเพราะกลัวเสียผลประโยชน์แค่นั้นเองนะคะแต่คุณจงเชื่อมั่นในตัวเอง ถามใจคุณดูว่าคุณรักคนคนนี้ไหมถ้ารัก ก็สานสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไปพิสูจน์กันไปนะคะอาจารย์ขอดูซิว่าคุณจะเป็นยังไงกับคุณคนนี้นะคะใน1เดือนนี้ จะได้มีการคอมมิชเมนต์การพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนผู้ใหญ่รับรู้มีการตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามชอบธรรมบางคนบางท่านวางแผนในอนาคตนะคะเมื่อผ่านบททดสอบตรงนี้ได้ก็จดทะเบียนมั่นหมายสมรสแต่งงานอะไรกันก็เป็น step ถัดไปจะเป็นเดือนตุลาพฤศจิกาปลายปี ก็ว่ากันไปนะคะแต่ทุกอย่างจะ commitment ถูกต้องชัดเจน ถูกทุกอย่างอ่ะถูกใจถูกต้องถูกศีลธรรมถูกกฎหมายนะคะ ให้บอกว่า ความสุขความสำเร็จความถูกต้องความสมบูรณ์รอคุณอยู่ ไพ่ดีมากความรักด้วยในนี้มีความรักค่ะ ถ้าเอาจริงๆนะตัวละครบุคคลที่3คนเก่าของเขาไม่ได้มีผลหรอก มาเพราะเสียผลประโยชน์นะพยายามเข้ามาแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณคนนี้เขาหนักแน่นเข้มแข็งและเขาเลือกคุณแล้วนะคะเขาชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาไม่เอาคนเก่านะ ขอดูไพ่ Oracle หน่อยนะคะ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกนะคะถ้าหากเป็นต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลเขาก็จะทำให้ถูกต้องนะคุณทางกฎหมายประเทศเขาหรือกฎหมายประเทศเรานะคะให้เป็นที่ยอมรับให้ถูกต้อง ขอให้คุณนะคะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะนะคะถ้ารู้สึกไม่สบายใจไปรู้ข่าวอะไรมา พักผ่อนอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวอยู่กับน้องหมาน้องแมวพูดคุยนะคะทานข้าว นะคะเพราะรอบตัวคุณก็มีแต่คนหวังดีรักและห่วงใยคุณอยากให้คุณประสบความสำเร็จอยากให้คุณมีความสุขอยากให้คุณสมหวังนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าครอบครัวคุณครอบครัวเขาจะเวลคัม จะ อ้าแขนรับคุณทั้งคู่ให้มีความสุข ไม่ได้สำคัญว่าเพศไหนนะคะอาจารย์ดูทุกเพศนะ เนี่ยค่ะในอนาคตอันใกล้เดี๋ยวทุกอย่างจะชัดเจนเปิดเผยเคลียร์ตัดสินใจได้ทุกอย่างเป็นจริงได้สำเร็จได้ขอแค่ว่า อย่าอ่อนไหวเนาะหรืออย่าไม่พูดพูดหน่อยก็ดีนะคะคนเราบางทีคิดถึงกันรักกันห่วงใยกันถ้าไม่พูดเขาจะได้ยินได้ยังไงจริงอยู่แหละว่า การกระทำสำคัญกับความพูดก็ถ้าไม่พูดเขาจะรู้ไหมล่ะก็พูดบ้างแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีนะคะ สุดท้ายละนะคะ อาจารย์ว่าคุณทั้งคู่มีสัญชาตญาณ ที่สื่อถึงกันได้ทั้งคู่หรือคุณทั้งคู่อาจจะมีที่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รู้หมอดูนักโหราศาสตร์ โค้ชอะไรก็ได้ที่คอยเป็นกำลังใจคอยผลักดันให้พวกคุณทั้งคู่เนี่ยกระตุ้นให้คุณทั้งคู่เนี่ยเปิดใจพูดคุยไม่ท้อ บททดสอบมีแต่อาจารย์ดูว่าไม่ได้ยาก หรือคุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์เป็นสายบุญสายมู คุณจะรู้เองว่าคุณต้องทำยังไง นะคะต้องตัดสินใจยังไงแล้วท้ายที่สุดทุกอย่างจะสำเร็จและเป็นไปได้ด้วยดีนะคะคุณทั้งคู่เป็นคู่ส่งเสริมกันอยู่ด้วยกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวยมีชื่อเสียงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างโดนจัดสรรมาแล้วแม้กระทั่งบททดสอบนะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขาก็จะมีเลข6และเลข11นะคะถ้าฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาขอบคุณหลายๆท่านบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างทุกมูลค่าของทุกท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชมหรือจะสนับสนุนอาจารย์เป็นกำลังใจให้แก่กันก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆค่ะ ก็ขออวยพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานเอียนชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปขอให้มีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังกับทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ